ผู้ที่มีสติติดแนบอยู่กับความพากเพียร เป็นผู้ตามเสด็จพระพุทธเจ้าทุกอิริยาบถ ให้พากันจำเอาไว้ เรื่องสติเป็นของสำคัญมากทีเดียว สติสัพวัตสปัตถิยา สติจำต้องปรารถนาในที่ทั้งปวง ไม่มีคำว่ายกเว้นที่สติจะไม่ติดแนบกับตัว นี่แหละความความเพียรอยู่กับสติ ประกอบหน้าที่การงานภายนอกก็ให้มีสัมปชัญญะ มีสติติดตัวอยู่เสมอ การงานทั้งหลายก็ไม่ค่อยผิดพลาด ถ้าสติได้ห่างจากตัวเมื่อไรแล้ว ภายในก็ผิดพลาดภายนอกก็ผิดพลาด หาความ <coughs> ถูกต้องดีงามไม่ได้ให้พากันระมัดระวัง เกี่ยวกับเรื่องสติเป็นสำคัญ สตินี้เป็นเครื่องรับรองยืนยันมรรคผลนิพพาน คำว่าสติสตินี้ตั้งแต่พื้น พื้นพื้น ที่ล้มลุกคลุกคลาน ตั้งสติตั้งแล้วล้มตั้งแล้วล้มขึ้นไป จนกระทั่งถึงสติ ติดต่อสืบเนื่องกันเป็นลำดับลำดา จนกลายเป็นสติปัญญาอัตโนมัติแล้วกลายเป็นมหาสติมหาปัญญา นั่นคือทางก้าวเท้าเดินเพื่อมรรคผลนิพพานไม่สงสัย ท่านผู้ปฏิบัติธรรมให้ มีสติติดแนบอยู่กับความเพียร อย่าเห็นแต่สักแต่ว่าธรรม ธรรมภายนอกก็ดีภายในก็ดี ถ้าสติไม่ดีดูงานการภายนอกเหลวไหล ผิดผิดพลาดพลาดไปไม่ค่อยถูกต้องแม่นยำถ้าสติอยู่กับตัวการงานภายนอกก็เรียบร้อยดีงามไม่ค่อยผิดพลาด การงานภายในคือสติกับจิตก็จับกันติดแนบสนิทไม่ผิดพลาดเป็นการตั้งฐานเพื่อความสงบเย็นใจไปได้โดยลำดับ